สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการลอกกระจกนะครับ Samsung เอ ห้าหนึ่ง เป็น Samsung นะครับ อันนี้เป็นจอแท้นะครับ กระจกที่แตกเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ผมจะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งครับ เขาเรียกว่าใบตัด ใบตัดตัวนี้สร้างสร้างแล้วก็ปรับปรุงมา ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่โอเคสุดแล้วครับกำลังสั่ง โรงงานผลิตแล้วก็กำลังส่งมาไทย ใบตัวนี้นะครับ สังเกตดูไม่ยาก เห็นไหมครับ จะมี เหล็กกัน เพื่อไม่ให้ความลึกของ การตัดเนี่ย ไปโดนเนื้อจอ วิธี test ง่ายๆนะครับ พอเราได้ตัวตัดมา เราเอากระจก กับจอเทกันแบบนี้ ดูที่ว่าตัวเนื้อ เนื้อตัดเนี่ย พอดี ไม่เกินมาเยอะ เห็นไหมครับ ไม่เกินมาเยอะนะ เราถึงจะทำการไว้ตัดกระจกได้ โอ้อันนี้เป็นรอยเลย กระจกเป็นรอยนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้หลุดมือแล้วโดน ตอนวัดต้องระวังนิดนะครับ ไม่งั้นกระจกจะเป็นรอยง่าย นี่ อ่า โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องตัดให้เห็นเนื้อจอเพื่อให้ลวดเข้าได้ วิธีตัดเราก็ตัดมุมนี้ครับ มุมนี้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ขาดนะครับ ต้องตัดซ้ำ อ่า ตัดไปเคาะนิดๆก็ได้ครับ กระจกจะได้แตกแล้วก็วิ่ง เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามีใบรองเนี่ย เวลาเราเคาะมันโอกาสที่จะไปโดนเนื้อจอน้อยนะครับ เนื้อจอในอ่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวกันไม่ให้ ไม่ให้ตัดเกิน โอเค หลังจากนั้นเราก็มาวางบนเตา ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเปิดร่องด้านข้างจอ ดูนะครับ เวลาเปิดเราก็ก็ เอาใบตัวนี้ไว้อยู่ในร่อง ระหว่างกระจกกับโครงนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาหยอด สไลด์ไปครับ เอียงนิดๆนะครับ อย่าไป เอียงเยอะอย่างนี้นะครับ เอียงแค่ สี่สิบห้าประมาณนี้เนาะ แล้วก็รีดไป ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ทำแบบนี้เพื่อให้เนื้อกาวที่อยู่ติดกระจกอะครับ ยุ่ยเวลาเราเดินลวดจะได้เดินง่ายๆครับ โอเคครับ ตอนทำงานก็เปิดตัวดูดควันดูดฝุ่นนิดนะครับ มันจะได้ไม่ทำลายปอดตัวเองเยอะ ใช้น้ำยาหยอดนิดนึง แล้วก็งัดกระจกที่เราตัด ขึ้น งัดขึ้นนะครับ อย่าเขี่ยลง ถ้าเขี่ยลงเนี่ยกระจกจะมีแรงกดไปทำให้จอในแตกนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นเนื้อจอละ เห็นไหมเอ่ย อ่า เห็นแล้วเนาะ เห็นเนื้อจออยู่ ตัวตัดไม่ไปโดนนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้น้ำยานิดนะครับ เขาจะได้ยุ่ยแล้วก็หลุด แล้วเวลางัดกระจกออกก็งัดออกนะครับ อย่าไป ให้มีแรงกลับไปจิกที่เนื้อจอครับ อ่า แค่นี้ครับ เห็นเนื้อจอแล้ว ใช้ลวดครับ เปิดเข้าไปเลย เปิดเสร็จแล้วก็ดึงครับ ให้ลวดเข้ามาอยู่บนจอเห็นไหมครับ พอเข้ามาเสร็จเนาะ เราก็อย่าเพิ่ง เอาข้างนี้ลงไปด้วย ให้ตัวลวดนะครับ ไปอยู่บนจอพอดี โอเค หลังจากนั้นก็ดึงเลยครับ ปึ๊บ ลวดจะขาดง่ายนิดนะครับ เพราะว่า เขาจะไปบาดกับช่วงกาวข้างๆจุดนี้ครับ พอบาดแล้วเกิดแรงลวดก็จะขาด แต่ถ้าลวดไม่ขาดจอก็จะเป็นรอยครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกให้ลวดขาดดีกว่า ลวดที่ใช้ควรเป็นลวดเบอร์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ เป็นลวดที่ใหม่ ไม่ใช่ลวดเก็บไว้นาน ถ้าเก็บไว้นานเนี่ยจะเป็นสนิมครับ พอเป็นสนิมเนี้ยแล้วตอนเราลอกจอเนี่ย จะลอกไปแล้วก็ขาดไป วิธีเก็บของผมก็คือ ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ในตู้ ตู้เก็บกล้อง อุปกรณ์กล้องนะครับ ที่ คุมอุณหภูมิได้ ตู้ตัวนั้นจะไม่ทำจะไม่ทำให้ลวดเราอะครับ เป็นสนิม แล้วก็จะใช้ได้นาน แต่สำหรับคนที่งานน้อยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับ ซื้อทีละชิ้นสองชิ้นก็พอ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเนี่ยสนิมมันจะขึ้นครับ ที่ตัวผิวของลวด พอมาทำแล้วหนึ่งขาดง่าย สองไม่คมครับ พอไม่คมเสร็จก็จะไปเกิดแรงกับจอทำให้จอเสียง่าย ตรงจุดกล้องนี้นะครับ จบแบบนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วไม่ต้องแกะเลย การการการทำกระจกถ้าเราไปแกะ body อะครับ กาวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยของศูนย์ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้จอแข็งแรงมาก ถ้าเราไปแกะออกแล้วใส่ใหม่บางทีไม่เหมือนเดิมนะครับ ความแข็งแรงของจอ ผมก็เลยเลือกที่ว่าจะ in frame วิธีทำแบบนี้คือ in frame นะครับ คือไม่แกะเครื่อง หลังจากนั้นก็มาเก็บกาวครับ เก็บกาวเราก็ใช้ตัวปั่น ตัวปั่นกาวเก็บ ส่วนกาวตรงนี้นะครับ อย่าใช้ตัวปั่นนะครับ ใช้มือเนี่ยนะครับ ถูขณะที่จอร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราไปปั่นเนี่ยมีโอกาสทำให้จอตรงนี้แตกได้ครับ จะร้อนนิดนะครับ แต่ก็ต้องทนหน่อย ถ้าเป็นตรงนี้เราเฉียงเฉียงก็ได้ครับ เนี่ยครับ กระจกตรงนี้คือ ซี พี ยู จอนะครับ อย่าให้บิ่นให้แตก ถ้าบิ่นแตกแล้วภาพไม่ขึ้นครับ เขาจะมีเศษกาวเล็กๆอยู่ ถ้าเราไม่เอาออกก็ ก็จะจบงานไม่ได้นะครับ ตอนที่เราอัด เพราะว่าตัวเนื้อ โอ ซี เอ จะมาค้ำกับกาวเก่าเนี่ยครับ ทำให้กดไม่ลง กดจอไม่ลง การกดเดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ หลังจากลอกเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นตัวปั่นตัวสั้นนะครับ เมื่อกี้เป็นตัวยาว เห็นไหมครับ ตัวสั้น ตัวสั้นไว้เก็บแรงครับ เก็บแรงก็คือพวก กาวด้านข้างเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวยาวมันมีโอกาสสะบัดและดีดทำให้โดนจอเสียได้ครับ เนี่ยครับ กาวที่อยู่ข้างๆจะหลุดออกมาเลยครับ เพราะว่าตัวเนื้อจอมีความร้อน ตัวปั่นมีความร้อน กาวพอไปโดนปุ๊บจะยุ่ยครับ แล้วก็กระเด็นออกมาเลย เตาลอกถ้าหมุนได้จะทำงานได้ดีมากเลยครับ เราก็ไม่ต้องคอยยกจอขึ้นลง ตรงส่วนนี้ต้องระวังนะครับ ตรง ซี พี ยู Core Pair จอ เพราะว่าใช้นิ้วเนี่ยครับ ลองหน่อย แล้วก็ตัวปั่นเดิน อย่า อย่าจิกแรงไปเยอะนะครับ ค่อยๆ เพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บ มันจะทิ่มไปอย่างเงี้ยครับ ทำให้จอเสีย โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ฟองน้ำ ฟองน้ำแบบนี้ครับ ฟองน้ำญี่ปุ่นหนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ชุบน้ำยา แล้วก็เช็ด เขาจะ ดูดกาวเก่าที่อยู่กับจอที่เป็นก้อนๆแบบนี้ครับ ขึ้นมาได้ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ที่เสียงเยอะเพราะว่าฟองน้ำเขาเปียกแล้วมันลื่น ออกแรงพอประมาณ ถ้าออกแรงมากจอก็จะแตก หลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนเก็บรายละเอียดตอนสุดท้ายเราจะใช้น้ำยา ห้าสามศูนย์ นะครับ เช็ด เพราะ ห้าสามศูนย์ เนี่ยจะไม่ทิ้งคราบ จะระเหยไว เห็นไหมครับ เอี่ยมแล้ว อันนี้คือเนื้อจอละ อ่า ที่เหลือเราต้องมาเก็บนะครับ กาวด้านข้าง ใช้แปรงครับ ชุบน้ำยาแล้วก็เช็ด ให้เศษตามร่องเนี่ยออกมาให้หมดครับ ถ้าไม่ออกมาเราจะอัดกระจกแล้วไม่จบนะครับ เพราะว่าเขาจะไปค้ำเศษ เศษพวกนี้ครับ ทำให้กดกระจกไม่ลง ตรงนี้เช็ดได้นะครับ แต่อย่าใช้น้ำยานะครับ โอเค แล้วก็ ห้าสามศูนย์ เช็ด เก็บอีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเรามีใบ ใบรองตัดตัวนี้ครับ เขาจะตัดแค่กระจกครับ ทำให้เกิดรอยร้าวแล้วก็แตกหลุด เขาจะไม่ไปโดนเนื้อจอเลย เอี่ยม โอเค จะมีฝุ่นเล็กๆต้องคอยดูแล้วก็เร็วนิดนะครับ ถ้าไม่มีฝุ่นเราต้องรีบวางกระจก อ่า นี่เป็นกระจกนะครับ พร้อม โอ ซี เอ ที่เราใช้นะครับ ความหนาของ โอ ซี เอ เนี่ยมีผลกับการทำงานนะครับ บางท่านใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู บางท่านได้ใช้ สองร้อย ยู บางท่านใช้ สองร้อยห้าสิบ แต่โดยส่วนตัวผมจะใช้อยู่เบอร์เดียวนะครับ สำหรับ In Frame ถ้า Out Frame ผมก็ใช้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นฟองน้ำสำหรับกันฝุ่นเข้ากล้องหน้านะครับ ก่อนที่เราอัดกระจกเราก็เอาฟองน้ำเนี่ยครับออกมาก่อน หนึ่งอันแล้วก็ติดไปที่ กระจกเลย ติดเสร็จนิ้วกดนิดนะครับแล้วก็มาดูว่าด้านหน้าเนี่ยตรงไหม อาจจะมีเหลื่อมนิดๆ แต่พอลงไปแล้วก็ไม่มีผลกับการใช้งานครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยมันจะมีฝุ่นเข้าเข้าที่กล้องหน้าได้ง่ายครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเช็ดอีกทีนึง เพื่อ อ่า โอ ซี เอ นะครับเขาจะมีกระจกนะครับมีจะใบใบแรกคือใบสีแดงดึงออกก่อนนะครับ ใบสีเหลืองนี่เก็บไว้ไว้ดึงสุดท้ายนะครับ ในการทำงานช่างอาจจะ ทำงานลักษณะคล้ายกันนะครับแต่ผลจุดจบของงานบางครั้งก็ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับช่างคนไหนเลือกวั วัสดุที่ใช้เนี่ย ยังไง โอเคนะครับแล้วเราก็มาลอกลอกกล้องออกก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ โอ ซี เอ ปึ๊บ ในส่วนนี้ก่อนก่อนที่จะลงเล็งดีๆนะครับมีฝุ่นไหม อันนี้มีหนึ่งเม็ด จะมองยากนิดนะครับเพราะว่าเขาจะมาแบบเร็วมาก แล้วก็เม็ดเล็ก บางทีผมทำงานไปก็มีแถมบ้างนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับลงลงลงแนวเฉียงนะครับ ที่มุมมุมหนึ่งก่อนเนาะ หลังจากนั้นให้มันตรงตรงเสร็จแล้วก็แนวบนลง แล้วก็ประคองแล้วกดกดหัวท้ายให้ให้กาวติดกระจกไว้นะครับข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ประคองลง แล้วก็จะลงไปประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตอนเข้าเครื่อง เครื่องที่ใช้ก็เป็น R อาร์ เอ็ม บี นะครับ อาร์ เอ็ม บี สามพัท ตัวนี้ ตัวนี้ Setting Laminate ผมใช้ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็น In Frame แล้วก็ Vacuum คือแรงดูดติดลบไป ยี่สิบ แรงบาร์ที่กดกระจกกระจอนะครับ ใช้อยู่แค่ สอง บาร์นะครับ กดสตาร์ทเลยครับ ตอนนี้อุณหภูมิ อ่า อากาศในห้องนะครับ ติดลบอยู่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ เครื่องนี้จะทำให้เครื่อง ห้องในนี้ครับ สูญญากาศ แล้วถึงจะกดกระจกกับกระจอลงมาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเอากาว โอ ซี เอ แล้วติดได้เลย อ่า เวลาลบครบปุ๊บ ทุกอย่างครบ เขาก็จะเด้งขึ้นมา เราก็มาดู โอเค อ่า งานได้ประมาณนี้นะครับ จะมีอากาศเหลืออยู่นิดๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ขอบลงหมด เพราะว่าเราเก็บ ขอบได้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะอัด bubble นะครับ ใน ในห้องนี้คือห้อง bubble นะครับ bubble มีหน้าที่อัดอากาศเข้าไปอยู่ในห้องครับ เวลาที่ใช้ก็ไม่มากครับ สามสิบ ฮัลโหลครับ อ๋อ พี่อยู่ร้านเลย เข้ามาได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ ยี่ ยี่ ยี่สิบหกวิแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สี่สิบ สักหกสิบนะครับ หกสิบ แล้วเราก็ เราก็ stop เลย อันนี้เวลานะครับ ในห้อง bubble อุณหภูมิที่ใช้ อ่า อยู่ สี่สิบ นะครับ ตรงนี้ จริงๆ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผม อัด อ่า จอโค้งด้วย โอ ซี เอ พิเศษอยู่ตัวหนึ่งครับ ผมก็เลยต้องลอง ปรับอุณหภูมิหาค่าที่พอดีสำหรับงานนะครับ เลยลืมปรับ แต่จอ จอตรงเนี่ยใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่ไม่ใช้อะงานออกมาสวยกว่าครับ เอาโอเค พอละ ตอนนี้เขาจะเอา อากาศที่อัดเข้าไปอยู่ใน ในถังเนี่ยครับ ออก พอออกเสร็จแล้วเราถึงจะเปิดฝาได้ โอเค นี่ครับ เปิดแล้ว อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย สวยงาม ปกติผมไม่ได้แกะนะครับ แต่ตัวนี้ ลูกค้าส่งงานมาให้ทำมีแต่จอนะครับ แล้วก็ส่งกลับเข้าไปแบบนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้เพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับ